เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว
คุณแพรทิพยาหรือคุณพแนงนั่นเองนะครับ คุณแพรทิพยาบุญครองเรื่องราวของเธอนั้นเป็นอย่างไรกับขนมเปี๊ยะแล้วก็ร้านหมูกระทะนะครับตอนนี้เธออยู่ในสายกับเราแล้วอยากให้เธอเล่าให้ฟังเลยครับผมสวัสดีครับคุณแพรพิทยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณพแนงใช่ไหมครับ
พระแพงค่ะพระแพงค่ะ
ค่าแพงเอา
ค่ะ
บอกว่าผมหิวมากเลยเพราะว่าใจที่ไปจดจ่อกับขนมเปี๊ยะเลย เห็นพระแพงกลายเป็นพะแนงซะแล้ว
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
เห็นอะไรเป็นของกินไปหมดเลยเพราะว่าอ่านนี้ที่บอกโหมีไส้เผือกนี่ของชอบนะไส้ไข่เค็มไส้มัทฉะถั่วแดงแล้วก็ไส้ปลาผมเป็นคนชอบกินปลาเขาบอกว่าทานปลาแล้วก็จะทำให้แบบฉลาดใช่ไหมครับในเล่าเรื่องราวของขนมเปี๊ยะหน่อยนะครับคุณพระแพงครับผมเป็นพะแนงซะแล้ว
ค่ะก็ขนมเปี๊ยะของเรานะคะก็คือเป็นขนมเปี๊ยะปิ้งอะค่ะแล้วก็เริ่มขายมาตอนนี้คือขายทางออนไลน์นะคะออนไลน์อย่างเดียวเลยก็ขายไปได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อก็มาก็คือมาตั้งแต่เริ่มมาขายกันตอนไหนครับตอนที่เจ้าโควิดมันมาอาละวาดนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะตอนช่วงโควิดรอบแรกเลยค่ะก็เลยเริ่มขายกัน คือจริงๆปกติทำร้านหมูกระทะอยู่ที่หัวหินนะคะแล้วก็พอเจอวิกฤตโควิดรอบแรกก็เลยคิดว่าต้องหาอะไรทำเพิ่มเพื่อที่จะพยุงร้านแล้วก็กับพนักงานที่มีอยู่อะค่ะก็เลยทำขนมเปี๊ยะ
อืมก็อะไรขนมเปี๊ยะเลยกลายเป็นธุรกิจหลักไปเลย
ก็เรียกว่าคู่กันไปดีกว่าค่ะตอนนี้ทำสองอย่างคู่กันเลย
เพราะว่าตอนนี้ของเราเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดตอนนี้ได้เปิดกลับมาหรือยังครับ
ค่ะเปิดมาได้เนี่ยค่ะรอบนี้ก็เปิดมาได้4 วันนะคะ
อ๋อแล้วเป็นไงครับลูกค้าเริ่มกลับมาหรือยังเพราะว่าเขาก็ จำกัดพื้นที่ในการที่จะให้บริการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ให้นั่งได้ประมาณ 75% ของร้านนะคะแต่ว่าร้านเราไม่เป็นopen air อยู่แล้วอะค่ะก็อากาศจะโล่งอยู่แล้ว
อันนั้นก็ดีมากมากนะครับเพราะว่าทำให้มีการถ่ายเทได้ดีเพราะเราก็รู้กันมาเราอยู่กันมาแล้วเกือบ2 ปีแล้วมันเป็น เชื้อโรคตัวนี้มัน airborne อะเนาะนะฮะ แล้วยังไงครับตอนแรกๆที่พอสั่งปิดนี้เรา ตกกระจายไหมครับทำยังไงอ่ะเพราะว่าพอคนที่แบบมันโดนเขาเรียกมันโดนช็อกอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะงงอยู่พักทีเดียวนะครับ
ค่ะก็รอบแรกก็ อึ้งเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันที่ประกาศปิดรอบแรกเลยจริงๆอะค่ะคือเราเตรียมของทุกอย่างแล้วร้านเราเปิดช่วงเย็นใช่ไหมคะแล้วประกาศออกมาก็คือช่วงเย็นเลยแล้วของทุกอย่างก็เป็นบุฟเฟ่ต์อะค่ะก็ออก 100% เต็มที่แล้วแล้วก็มีประกาศสั่งปิดเลยคือขายไม่ได้เลยวันนั้นก็ของคือต้องแจกพนักงานหรือแจกของอะไรเก็บได้ก็เก็บ แล้วก็ต้องมานั่งคุยกับพนักงานใหม่ทั้งหมดคุยกันใหม่ว่าจะเอายังไงกันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนักอยู่ค่ะตอนนั้นรอบแรกนะคะ
อันนั้นก็โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่างน้อยก็ผ่านตรงนั้นมาได้ถึงแม้มันจะยากลำบากแต่เราก็ผ่านมาได้แล้วทำยังไงถึงได้ มาเริ่มเอาขายขนมเปี๊ยะล่ะครับ <laughs> เพราะว่าผมอ่านดูข้อมูลแล้วก็เลย คุณพระแพงก็เลยกลายเป็นคุณพะแนงไปเลย
<laughs> ก็คือขนมเปี๊ยะค่ะก็คือพอจากจริงๆช่วงก่อนโควิดตอนที่เขาจะประกาศปิดอะค่ะก็คือมันเราก็เริ่มแบบหาอะไรเตรียมการไว้แล้วเพราะว่าตอนนั้นเหมือนนักท่องที่เขาห้ามนักท่องเที่ยวเข้าประเทศแล้วค่ะเราก็เลยว่ามันต้องแบบเดี๋ยวมันต้องมากระทบเราแน่เลยก็เลยหาเตรียมหาธุรกิจอะไรเพิ่มอยู่แล้วแล้วทีนี้โชคดีที่เมื่อก่อนนะคะคุณยายอะค่ะ คุณยายค่ะทำขนมเปี๊ยะขายในคลองดำเนินสะดวก แล้วทีนี้แต่ว่าเราอะเกิดไม่ทันค่ะตอนนั้นก็คือคุณแม่จะเป็นผู้ช่วยก็เลยลองไปถามสูตรกับคุณแม่ว่าแบบสมัยก่อนทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลองมาฝึกทำพอตอนที่ช่วงสั่งปิดร้านตอนช่วงโควิดรอบแรกค่ะก็เลยลองมาฝึกทำมาทำสูตรกัน อยู่สักพักนึงนะคะแล้วก็ลองออกพอทำออกมาปุ๊บแล้วโอเคให้หลายๆหลายๆท่านหลายๆหลายๆคนชิมแล้วก็โอเคก็บอกว่าอร่อยใช้ได้ก็เลยลองเริ่มขายก่อนจากเริ่มจริงๆจากในกลุ่มธรรมศาสตร์และการฝากร้านนะคะ ที่เริ่มขายตอนแรกขายออนไลน์อะค่ะ
แต่เราก็ฝ่าฟันมาจนได้มีไส้อะไรบ้างครับที่เรียกว่าเป็น signature เป็นที่ยอดนิยมของลูกค้าทั้งหลายครับ
ค่ะไส้แรกที่ทำเลยที่เป็นไส้ signature ก็คือเป็นไส้ขนมเปี๊ยะไส้ปลาค่ะจะเป็นไส้ปลากระพงค่ะ
อ๋อปลากระพงด้วย โอ้ ปลากระพงนี่เขาเรียกว่าโอเมก้าสูงด้วยฮะ
จะคล้ายๆปั้นสิบอะค่ะแต่ว่ามีถั่วเหลืองด้วยของเราอะค่ะก็จะแบบรสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นเป็นเหมือนแบบขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้เค็มด้วยอะค่ะ
อืม อืมก็ทานได้ทั้งเป็นแบบของเป็นขนมแล้วก็เป็นของว่างแล้วก็ทาน
ใช่
คู่กับเครื่องดื่มได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยเหมาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกจิบกาแฟยามบ่ายเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะคือถ้าใครที่ชอบแบบรสขนมแบบรสชาติแบบเข้มคือของเราจะใส่แบบเครื่องเทศค่อนข้างแบบเยอะแล้วกลิ่นพวกพริกไทยพวกหอมอะไรเงี้ยจะชัดเจนนะคะก็น่าจะชอบอะค่ะ
โอ้ยิ่งพักนี้เนี่ยเรื่องของสมุนไพรเนี่ยดีกับร่างกายแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วย
ค่ะ
สุดยอดเลยจริงๆทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยอยากจะสั่งเนี่ยครับจะยังไงครับผม
ก็สามารถสั่งได้ทางแฟนเพจนะคะใน Facebook นะคะก็ search ชื่อว่า Pia Thai Mooncake ค่ะ PIA แล้วก็ไทยมูนเค้กตรงตัวเลยค่ะ
ได้ฟังด้วยครับ
เนี่ยครับ PIA Thai Mooncake นะครับเปียไทยมูนเค้กใน Facebook แล้วก็บอกว่าเห็นว่ามีใน Instagram ด้วยใช่ไหมครับ
Instagram ด้วยค่ะใช่ค่ะก็เป็นเปีย _Thai Mooncake ค่ะชื่อคล้ายๆกันเลยค่ะ พิมพ์เหมือนกันเลย
ครับแล้วมีช่องทางอื่นๆอีกไหมครับ
หรือทางถ้าไม่สะดวกทางสองช่องทางแรกก็เป็นทางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ โทรมาสั่งกับแพงได้โดยตรงเลยค่ะ 0814246024 ค่ะ
081
ค่ะ 424 6024 ค่ะ
081424
6024 ค่ะ
6024นะครับ 0814246024 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเลขสวยด้วยนะครับ24นี้เขาบอกว่าเลขรวยรวยรวยครับ
โอ้ยสาธุค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ร้านเปิดมาแล้วนะครับเขาให้เปิดทำการได้แล้วสำหรับร้านหมูกระทะเนี่ยอยู่ตรงไหนครับเผื่อคุณผู้ฟังเพราะตอนนี้ก็โอ้โหทุกคนแบบหลังจากที่โดนเรียกว่ากักขังฉันเถิดกักขังไปอยู่ในบ้านเนี่ยพี่แอดก็ไม่ได้ไปไหนเลยเป็นเดือนเลยนะครับคราวนี้เขาคงจะต้องแบบได้ออกเดินทางบ้างแล้วถ้าเกิดคนไปหัวหินเนี่ยจะ ไปทานที่ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนหัวหินเลยนะคะถ้าง่ายสุดก็เข้ามาทางซอยหัวหิน70อะค่ะ แล้วก็มา
หัวหิน
ก็แมปก็เจอเลยค่ะชื่อว่าร้านเจ๊ใหญ่หมูกระทะนะคะ
ร้านเจ๊ใหญ่หมูกระทะถามใครใครใครก็รู้ใช่ไหมครับ
น่าจะรู้จักค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นร้านเก่าร้านแก่ร้านที่มีชื่อเสียงของ
ใช่ค่ะเป็นหมูกระทะเจ้าแรกในหัวหินค่ะ
ฮะใครไปทางนั้นก็ต้องแวะไปหาไปคุยแล้วก็ไปทานกันให้ได้เลยนะครับแล้วก็ซื้อของฝากอันนี้กลับมาเราซื้อกลับมา
ขอโทษนะคะพอดีสัญญาณอะไรนะคะสัญญาณหายไปค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่าเวลา ไปทานหมูกระทะแล้วซื้อขนมเปี๊ยะกลับมาเนี่ยอันนี้อยู่ได้กี่วันครับ
ขนมเปี๊ยะจะอยู่นอกตู้เย็นได้5วันนะคะในตู้เย็นได้10วันค่ะแต่ว่ารบกวนสั่งเป็นพอดีของเรารับเป็น pre-order ค่ะคือสั่งทำใหม่ตามออเดอร์เลยจะไม่ทำค้างไว้อะค่ะ
โอ้สุดยอดเพราะฉะนั้นขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ081ค่ะ4246024ค่ะ
0814246024นะครับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นคือทำทุกอย่างสดใหม่เสมอไม่มีการทำมาค้างไว้บนเชลฟ์อยากจะได้ต้องโทรไปสั่งนะครับแล้วก็ ไปเที่ยวกลับมาก็จะได้แวะเอากลับมาด้วยมาเป็นของฝากของให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนๆที่เขาไม่มีโอกาสไปนะฮะได้ลองชิมกันเอาละครับผมให้1นาทีสุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณ พระแพงนะครับซึ่งรอดพ้นจากโควิด -19 มาตลอด2ปีแต่เกือบจะมาเป็นอาหารกลางวันของพี่ต้นไปซะแล้วเนี่ยได้ฝากคุณผู้ฟังนะครับว่ามีอะไรที่จะเป็นกำลังใจเป็นข้อแนะนำหรือเป็นประสบการณ์ที่อยากจะแชร์กับคุณผู้ฟังครับ1นาทีครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ค่ะทุกอย่างมันจะดูยากลำบากไปหมดดูมองไม่เห็นทางเลยค่ะแต่ว่าก็อยากให้ อย่าหยุดที่จะมองหาโอกาสอะค่ะให้มองพยายามหาโอกาสเรื่อยๆมองไปทุกวันเรา365วันต้องเจอสักหนึ่งอย่างที่มันแบบเป็นทางของเราอะค่ะ
เราก็เลยมาเจอขนมเปี๊ยะแล้วเห็นบอกมีทางอีกทางหนึ่งด้วยใช่ไหมครับข้าวหมกไก่อันนี้คือไงครับเนี่ย
<laughs> ก็คืออย่างที่พอช่วงเจอโควิดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือพนักงานเราต้องดูแลพนักงานหลายคนนะคะแล้วก็ช่วงเช้าที่หน้าร้านเรามันยังแบบยังสามารถทำอะไรได้อีกอะค่ะก็เลยตอนช่วงเช้าก็คือจะเปิดขายข้าวหมกไก่เพิ่มหน้าร้านหมูกระทะค่ะ
นี่นะครับก็คือว่าต้องสู้ทุกอย่างแล้วก็ไม่หยุดนิ่งนะครับอันนี้คือเราก็อยู่กับพนักงานของเราแบบครอบครัวนะครับมีข้าวหมกไก่ขายตอนเช้าแล้วก็ หมูกระทะที่ขายตอนเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขายช่วงเย็นค่ะ
แล้วตอนกลางวันล่ะขายขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ใช่ช่วงวันขายขนมเปี๊ยะค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ได้รับข้อมูลดีๆมากๆเลยนะครับสำหรับจากคุณพระแพงนะครับจะเป็นพะแนงทุกทีเลยคุณพระแพงนะครับแล้วก็ ร้านเจ๊ใหญ่หมูกระทะที่หัวหินรวมทั้งแบรนด์อันนี้นะครับ เปี๊ยะไทยมูนเค้กนะครับเปี๊ยะไทยมูนเค้กเข้าไปดูกันได้ใน Facebook แล้วก็ใน Instagram ก็มีเครื่องหมายแอดเข้ามานะครับเปี๊ยะแล้วก็ _ ไทยมูนเค้กนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ขออีกหนึ่งครั้งครับขออีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ081ค่ะ424 6024ค่ะ
0814246024 โทรเลยคุณผู้ฟังครับขอบพระคุณมากครับคุณ
ค่ะ
แพงครับขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็มีความสุขแล้วก็เรียกว่าปังปังปังปุริเย่ตลอดไปครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว
สวัสดีครับพี่แอดครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับต้นครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ดีใจหรือยังครับเขาเปิดให้ออกจากบ้านได้แล้วครับ
ก็เหมือนเดิม <laughs> เพราะยังไม่ได้เล่นคอนเสิร์ต
ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วพี่วางแผนหรือยังครับว่าจะเดินทางไปไหนบ้างครับ
คงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีคอนเสิร์ตนี่ผมก็แทบจะไม่ได้ไปไหนเลย
เมื่อกี้นี้คุณ พระแพงผมก็แบบ เห็นพี่แกก็คงจะหิวครับเรียกเป็นคุณพะแนงไปแล้วครับ
<laughs> เพื่อนแพง ครับ
เพื่อนมาแพงครับ
มาทำขนมเปี๊ยะซะแล้ว
จะทำ ขนมเปี๊ยะครับพี่
จากหมูกระทะมาเป็นขนมเปี๊ยะซะแล้วครับ
ฮะเป็นเขาเรียกว่าแตกลายครับแตกลายก็ตอนที่หมูกระทะต้องพักก็เลย
ก็เป็นการต่อสู้นะครับเป็นการต่อสู้ เพราะว่า พอหมูกระทะมันห้ามนั่งใช่ไหมพอห้ามนั่งพอก็จบเลย
ครับ อืม
จบแล้วก็ต้องมาหาอะไรที่มันพอดีคุณพระแพงโชคดีที่มีคุณย่าคุณยายทำขนมเปี๊ยะมาก่อนก็เลยเข้าถึงได้ง่าย
อืม
เห็นได้ว่าเดือนเป็นแสนเลยนะครับเก่งมากครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย
แต่พนักงาน
ข้าวหมกไก่ด้วยนะครับ
ครับ ข้าวหมกไก่ทำตอนเช้าครับตอนนี้แตกลายมาอีก
ครับ ข้าวหมกไก่ก็กินง่ายครับผมก็ใช้บริการบ่อยเพราะว่าแถวบ้านผมเป็นอิสลามส่วนใหญ่ก็จะมีร้านอร่อยอร่อยอยู่
ทุกวัน
ครับ
ได้วิตามินครบมีทั้ง แตงมีทั้งมีเขาเรียกมีพืชอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมมีผักอยู่ ก็มี
ซุปหางวัวด้วย
เครื่องเทศนะ
กินกับซุปหางวัวอร่อย
คุณว่าแพงแกลูกน้องเยอะครับพี่30 กว่าคน
นั่นแหละครับเอามาช่วยกันทำงานดีครับเลี้ยงเขาไว้อย่า ไปให้เขา
อืม
ตกงานมันก็ น่าสงสารเขาเดี๋ยววันหลังพอสถานการณ์กลับมาแล้วเขาก็ยังอยู่กับเราอีก ต้องไม่ทิ้งลูกน้องแม่ทัพต้องไม่ทิ้ง น้องต้องไม่ทิ้งพลทหาร ถ้าแม่ทัพทิ้งพลทหารต่อไปก็ไม่มีใครไปช่วยรบหรอกนะครับ
ลูกน้อง ใช่
เสร็จนาค่าโควิดเนี่ยมีเห็นในการเมืองประเทศไทยเยอะ
จริง
แถวราชบุรีโดนคนแรกเลย
เหมือนพี่แอดก็ไม่ทิ้งลูกน้อง <laughs> ลูกน้องเต็มเลย
ผมก็เลี้ยงแต่ลูกน้องเนี่ยกอดคอกันอยู่เนี่ย
เอาผมไปเลี้ยงอีกคนนึงไหมฮะพี่
ได้เลยยินดีเลย จะได้มาร้องเพลงกัน
กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับพี่
เอ๊ะขนมเปี๊ยะไส้ปลานี่เป็นยังไงนะ
เขาบอกว่าเป็นสูตรพิเศษที่แกเพิ่งคิดขึ้นมาในช่วงนี้ครับเป็นใช้ปลากระพงครับพี่
อ๋อใช้ปลากระพงอ๋อปลากระพงมันไม่คาว ดี
ฮะแล้วก็
หลังต้องลองแหละ
มีการใส่เครื่องเทศอื่นๆอย่างเช่นพวกพริกไทยอะไรพวกนี้ฮะซึ่งก็ยิ่งทำให้เขาไม่คาวแล้วก็จะออกเป็นลักษณะไส้เค็มฮะ
ใช่ฮะ
นิดหน่อย
เพราะว่าหลายคนจะไม่ทานหมูไม่ทานเนื้อบางคนจะทานแต่ปลาก็สุขอนามัยฮะ ก็ทานแต่ปลาก็ดีฮะมีไส้ปลา ครับ
แล้วก็ของเขาจะไม่ทำค้างด้วยนะครับ
ครับ
สั่งก่อนฮะแล้วก็ถึงจะทำตอนนี้ครับ
ครับ ปลามันอาจจะเสียง่ายเนาะ
ฮะ
นะพวกไส้ไข่เค็มไส้อะไรพวกนี้เก็บไว้ได้นานไส้ถั่ว
อยู่ข้างนอกได้แกบอกว่าอยู่ข้างนอกอยู่นอกตู้เย็นได้ 5วันเพราะฉะนั้น จะไม่ทำค้างฮะ
ครับครับ
ของอร่อยสดนอกจากไส้ปลาแล้วก็ยังมีไส้เผือกหอม ไส้ไข่เค็มไส้มัทฉะถั่วแดง
ไอ้พวกนี้ทำค้างได้
ไส้เห็ดหอม
ขนมไหว้พระจันทร์ได้
ไส้ถั่วเหลืองล้วนๆแล้วก็ไส้มัทฉะล้วนๆไส้ถั่วแดงล้วนๆขายดีหมดเลยครับพี่
กินกับกาแฟนะเช้ากินโอวัลตินกาแฟโอ้โห ขนมเปี๊ยะนี่เป็นอะไรที่คู่กับ โลกใบนี้เลยแพร่มาจากจีนแต่ว่าในไทยนี่ก็นิยมกันมาก นอกจากขนมเปี๊ยะก็ยังมีขนมไหว้พระจันทร์นะมีขายตามห้างสรรพสินค้าเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ
กราบขอบคุณพี่แอดครับ
ครับขอบคุณมากครับต้นครับแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว